เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Chevrolet aveo ครับรถปี สองพันแปด สวยๆอย่างนี้ครับขายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับไปขี่ใช้งานคุ้มๆรถยังสวยครับสภาพยังดีปียังใหม่ ภาษี หกแปด นู่นเลยครับใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ครับประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้ เคยติดแก๊สนะครับแต่ยกเลิกแล้วปัจจุบันใช้น้ำมันล้วน ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเบาะสภาพดีไม่ขาดไม่โทรมครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เล่มเอกสารครบครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่แถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับสามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คันหน้าเดิมๆครับรอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก เข็มซ้ายขวาเดิมๆยางอะไหล่อยู่ครบแม่แรงมีให้ หน้าเดิมท้ายเดิมครับบอดี้สวยสีสวยครับภายในก็สวย สี่หมื่นห้าพัน บาทราคาสุดคุ้ม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ